กับสบายดีนะสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบันสุูสุขคนกับสบายดีจนเศร้าเนาะพ่อพี่น้องกับมันนี่กับมาเฮือนคือเก่าพ่อพี่น้องเลยมันนี่ก็ได้กับสิภาพพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเบิ่งอ่าถ้าพ่อถ้าแม่ว่าอ่าเนื่องในโอกาสยังเนาะเพิ่นจึงแบบมันนี่นาะลาบชิ้นพี่น้องเอลยถ้าพ่อเพิ่นอ่าลาบชิ้นสูกินมันนี่ก็ได้กเนื่องในโอกาสยังเนาะเดี๋ยวเบอร์จิตอ่าสิภาพพ่อแม่พี่น้องเนาะไปอ่าติดตามรับชมเบิ่งพี่น้องเลยการทั้งถ้าพ่อเพิ่นกำลังเฮ็ดกินอยู่พี่น้องเอง ก็คือชีเดยเนาะตอนเศร้าพี่น้องเอ้คืออยู่เหือห่อยู่ซานคือกาเนาะพอพี่น้องเอ้มันอีก็ได้กอ่ามันอ,อีกอ่ายังมือท่านออกไปเบียกพี่น้องเอ้กับแว่มาดินมาหัวน้ำถ้าพอก็เนานะก็โอเคเนาะพอพี่น้องก็ไปติดตามรับชมเบิ้งเนาะว่าอ่าเพิ่นเอ็ดอ่าเห็ดฮอดขั้นต่อไหนแล้วเนาะพอพี่น้องจะเป็น <c oughs> ทางตะล่างเนาะพอพี่น้องเอ้โอ้ขึ้นไปทางเพื่อนไพ่พี่น้อง เลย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 อ้าพ่อกับแม่สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนี่ยสบายดีสบายดีกําลังเขย่งเผอกําลังเขย่งกําลังเขย่างอ้านอนอหนอชุดปิ่นเตเสียบได้ดิเด้อชิมก่อนเนะชิมชิมยังนะชิมมาจากเมย์หลับสีนบ่ะหลับสีนน้องพ่อพี่น้องอันนี้แม่ยังพ่อหนิวีร์ร์ร์นี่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 มันแกะแกะแกะแบบนี้นี่นี่ดึงออกนี่นี่ À, nè nè, đứng đấy Ok Chắc bên nè, vị thêm không, vị nhé ừ, Vị, vị khủng không, không. Bớt hả, bớt hả Bớt hả, nó khó phí nông nó, cực kỳ ơn điều Né, ôm vô ôm vô, nè Khủng không, Ôi <laughs> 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 à, mẹ À Nương này ô cản nhé mẹ nè Bụt nhay hả bố Bụt nhay Bụt nhay Mưa đấy, bụt nhay mưa đấy Mưa ươn Mưa ươn bọ Đi bộ hồn đi nè ดิบบ sí mm ่เออืม hmm. บ่ชิตรนะบ่กินด yeah. oh. no ิบเนาะพ่อพ oh, um. uh, uh, ี่น้องพ่อก็เบิ่งได้้พ yeah. ่อได้จะพ่อก oh, ินดิบหลายเด้อไอ้เนาะพ่อพี่น้องก็คือสิหละโอ้งีังพ่อตัวนี้มังเงี้ยอะอันนี้สามพันมันสามพันย่อมันย่ออันนี้พ่อซื้อซื้อเทอะไรพ่อซื้ออะไรพันหนึ่งซื้อพันหนึ่งเนาะพ่อพี่น้องบุญใหญ่พ่อบุญใหญ่บ้านเฮาเนาะบุญใหญ่บุญจะได้พันได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ใช่นะมีเท่านี้นะโอ้เบิ่งเบิ้ง นี่คืออันนี้คือจะป็นน,านาั่นๆแล้วสิ้นเนาะพ่อพี่น้องเนาะมแมนเมนเมนเมนชุบบ่หมี่คือดิบดิบดิบบะ,ปปะโอ้เด็กกระตุ้มเนาะพ่อพี่น้องเครื่องของต้ง <laughs> มากินดิบบะหอน่เด,ดินมาตรงเนี้ยนะี่พ่อพี่น้องอันนี้จะเป็นซี้นโอ้โหนี่พ,อพ่อน้องมึเงเนี่ยมึเงเนี่ยพันหนึ่งเนาะคือนะ่ะถ้าพอเพิ่นซื้อมาเนี้ยชเเมยนี่ไหม ชิ oh, ้นไม่เห็งเนี่ยไว้ไว uh, uh, yeah. uh, ้ใช uh, yeah. right, right, right. oh. oh. oh, ่ใช่ตู้บ่อื่นคนเด้อโอ้เส้นอื่นคนแล้อโอ้เส้นตู้เย็นไว้บ่เนี้ยเพือเส้นตู้เย็นไม่เบิดบ่เนี่ยเออกระดูกมันพักกระดูกมันหักเลยไอเก่งอื่นไโอ้เออเลยของเนี่พี่น้องคือนะลืมเนาะเลี้ยงพักรวมเนาะกินกับผักรวมกินกับหม้ผักรวมนะนี่จะเป็นตีมัวน้อยพี่น้องเนาะโอ้ย ตีนขาขาปัด่วยครับโดูดูดูขอใหขาปัด่วยขาเจ้าบ่อใคยจะได้สีน่ะปัดเอาเด้อเออโดยก็คือสีนะนี่นี่เนาะพ่อพี่น้องนี่เนาะเบิงเบิงดีใจให้พ่อแม่พี่น้องเบิงเนาะเอ๊ะโนี่เลยโอ้มีแต่เนี่ยอ้างให้อันพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะบุญทางั้นเลยพี่น้องเห็ดบุญเห็ดบุญเนาะบุญใหญ่บุญวงไฟนะพ่อพี่น้องแมนก็คือสีอะไพี่น้องเอ้ แะนี่จะเป็นหนังงัวเนาะพี่น้องเนาะหนังงัวที่ว่าดิบได้ปะฮะเบิ้งเบิ่งเบิ้งพันแบบพาจ้ำชุว่าบมื่อวิกกับกินกินกับไม่ไม่ได้ค่อยกินดิบหรอกพี่น้องเอ้ติ็กจตามอ้าวนะอยากกินนี่เอานหนึ่งนอยหนึ่งเนาะเบิ่งเบิ้งกินยิ่งกินยิ่งแซ่บมอดิบได้ไปกว่าหมอดิบแซ่บกว่าบ่วปะเนี่ยพี่น้องเบิ่งเบิ้งเบิ้งเสียให้พ่อแม่พี่น้องพักแก้มบ่ปอ ภักแกมเนาะคือน้องเบิ้งเมื่อนวิ่งสีกินเบิ้งเนาะมีบัวมาห่งมียบัวมาเนาะพี่น้องนะพูดแน่ยังอนมือมันเนาะมืออื่นอะไรมมือมันอ่ะคืออันน่ะว่าสีเอาดูไผ่มาให้พ่อแม่พี่น้องอ่าเบิ้งหรือยังมาทันมาพี่น้องเลยประเสริฐแน่นะักกระดามแน่นั่นแหะประเริฐไม่ได้ไม่ได้ชื่อหรือว่าไม่ได้ชื่อประเสริฐโอ้เนี่ยได้เนาะเนี่ยพี่น้องเนาะอันนี้สุกเลยพี่น้องเลยนี่เด้อด่างแกะด่ง Mmmm, sao đi mày. Aha, dì bằng nga bằng. Ok. Mom, tang hăng kha hai đèn hai đèn hai. Tiếm ngủ lèt, tôt, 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 đi tôt, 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 cái tôt, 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 ทุกเนาะราบรับทุกเนาะนี่นนนก็จะเป็นอ่าราบดิพี่น้องอืมจุดอะไรจิสินแต่เส็ดแม,ม่บื้องกินเบื้องมี่พี่น้องมึงนี่เด้อมาเด้อมาเด้อเชียป์ไเดียวได้มาที่คณาคนาคนาบ่กคณามันเนี่ยเบิงบ้งเบิ้งคือหลายอันเต็มนเนี่ยพี่น้องเนาะพันหนึ่งเนาะน,นี่กัน,น,น <c oughs> เนาะแบบว่า อ่าปลิ่มเต็มนี่พ่มเต็มแหละเต็มน้อพ่อพี่น้องเต็มทั้งมือเใส่ยวกว่าแต่ได้เห็นมั้งเนาะบ้านพ่อหน้าพ่อพี่น้องก็คือจัดงานบุญบวงไัยนี่กะอ่าเวลาเขกคนมาทั่วแม่นอนบ้านนี่หากับบ้านไอ้เจ้าพี่กินเองเนาะหรือว่ากับพี่กินเองเลยพี่น้องเลยมาหากินเขากินหน้ากินเองเลยแบบคือแบบเออสบายๆพี่น้องเลยบ้านพ่านี่ยคือแบบอ่าอนิ่มยามบุญเนาะยามบุญก็คือพากันมา มาดื่มมาเที่ยวมากินอยู่ใช่ไหมพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ้งมันนกับสีพาอ่าถ้าพ่อเนาะอ่ามากินรักซีนเนาะมันนีกับีพอลงมือเองไม่ได้พอมันเนี้พอ็ดเองเ็ดเองเพี่น้องเลยผงเองฝงเองไเนะเดอม่เด้อเด้อพี่น้องเลยน้ำกันเนาะนนนี่เมยต้องบอกเป็นคือเอพ่อนี่เม่แม่ต้องเขียนวอาคือเอพ่อนี่เนาะนเ่นนน ตองแงพ่อแม่พี่น้องอย่างนีเราพอน้อแล้พ่อกกินดิบเนาะพอน้องนะะกะเช่น้อแต่กะเพระว่ายุบเบอร์บะกบนการนนนนนกินอแล้วพ่อแม่บแม่แม่ทุกแม่แม่ไหมกินอันไหมแม่แม่จะกินอันไหกินชกหรือกินดิบแน่เบ่งบ่งกินบังชกดิบก่อน

อ่าลูกชายไปเฮ็ดงานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ได้อะมานํามะแรงเนาะือมาังเบิ่งมื้ออื่นืพุ่นมื้อแท้เนาะอือมาครับแม่คือแบบไปเฮ็ดงานพี่น้องลูกชาก็ไปเฮ็ดงานย่างแท้หลกกแม่ก็บ่ได้ก็อน่ะเฮ็ดงานขายของเป็นน้องๆเขาเจ้าอยู่ในตลาดนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็แบบบ่มีเวลาว่างเนาะนนะนะครับก็บ่ได้ ขับไปเลยอืมนี่ดีเลยอแบบจำจุ้ด้จำเอะี่มอ้มเี่นข้อหานแต่พอเรามากินซอยจุ้ไปเราแบบเห็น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 ท้อใช่เห็นท้อใช่กระโดๆกินเถื่อนะพ่อเนาะเมนมนเมนเมนเมนันจโอ้ช่วยชะตัดตั๊กอ้ เดี๋ยวมาทุ่มเมนเมนเมนว่าน้ำพน้องนี่เด้อว่าน้ำพรเมนพี่น้องเนี่ยแคบจังเลย <laughs> ว่าน้ลงุลงหลานเนี่ยเนาะน้ำหลานเบิ้งอยู่เนาะเบิ้งยังมางกินเ,าเาาดามากินดแก่คับขึ้นองสามปีจังได้กินแค่นึงเลยกนะินเช่า,ชาเด้พี่น้องเยอเนาะมายเช้าแน่มม บุญบังไ่นิปีไก่หน่กับประเทศเนีเราลเนาะแมนก็โควิดโควิดรบีินอ่แต่ว่าปีนี่กับทั้งหลายหบ้านแต้เ้าไมคิดดูี่นเอาไงทังเมืองเพิรนอันนี้บ่ายเฮ็ดเมนแมนแต่ละบ้านที่ครูบ้านครูบ้านแนบบ้านนี่เนาะแมนเมนชบางเพื่นบางไผ่เพิ่ถวายเทวบดาใส่ปศุกเมนคนดีเราปีนเนาะคนดีนี่ได้ให้กินม่ะบุญบุญน้ำไผ แม่ต้มยังแม่ต้มไ้อืมต้มยอนเนี้ยเฮมถักไว้แล้วระเพาะลงก้าไพันผดแห่ะรวมอเนี้ยอมเขากองหได้เอากปก่อนี่แหงบัน่วจะนเออปะหลายได้เนาะอืมตัวท่ยาบ่างม่งอะเอามาอ้างพ่อแม่พี่น้องเลยกระตัมระตาม่ะนี่แมึงเนพี่น้องเน่มึงนเนาะ ยังมาบดทันนี่ยังมาบดทันนี่เหรอเมื่อบุญบางไทยพี่น้องบุญแพ้กันเนี่ยนี่เนาะแบบว่าาสมควรเยอะพันนี่ยไม่ไม่เอาเงนต้นทักเนาะต้นหักแบบว่าเอข็ดคนมาพี่น้องเลยพี่น้องมาแม่เหม่เหม่นี่หลายคนสมควรพี่น้องน่ะเนาะน่ะเนาะมึงนี่พี่น้องผมไม่เท่าเนี่ยพูตรงดาพูอ่า thiệt nó bỏ thi nó, 1000 một quân gì đi không, chưa biết thôi, 1000 baht đấy, phòng thi nó 1000 baht nó, à, tiki này, à, chữ lại cả, bây giờ chữ nó tiki gì vậy, nó cho mày biết rồi, nó cho mày biết rồi, nó cho mày biết nó cho mày biết rồi, nó cho mày biết rồi, nó cho

ันนี้พ่อแม่พี่น้องนาะมากินข้าวกักข้าวเพื่อนนาะมนกด้พ่อแม่พี่นบกินแม่โบกินได้ไหมขี้กินนะขินนะ่ินอ่บุญนี่บุญ่มนนี้กบุญเลยหลับีบุญ้กบุญนี่กินนักหาต้มพ่อแม่ต้มเผาบ่อาโอเคพ่อแม่พี่น้องบึงต้มอ มึงใ้เราพี่น้องเด้อมาพี่น้องต้มต้มต้มกันยังมีอยู่พี <t <t ่น้องตัมกุ้งนั่นเลยจะเป็นเพื่อนคั่วของบมืสิ้นโลกพี่น้องเนาะก็อยากโขกเลยพี่น้องอะยรังไงๆก็ต้องกราบขอโทษขอระเยน้ำลายเนาะกระเาะเนาะกระเทาะลาเนาะคือบกกร์ไหนี่มันคือบกกร์สีเทาไปล่าไม่อยากไล่ปลหรอย่าจะพูด

สักพักเสริมบอเสิมเถิมพ้าวาเนไทยเมนบอพักไเนี่ยบ่สเ้เลยเรีนี่เด้อข้าวหบ่จากได้หารอนี่พักสาะเนี่พี่น้องเนาะยังพี่น้องกินข้าวเช้ามักันเ้ยพี่น้องเด้อบ่กินสะโพดนะอะนบึงบะ้าวรืเลยเนาะกินกินคือบะท้าเลยเ่กินอ่างบะท้าเลย ผมก็มองเขาทำอครใช่พอดตู้ได้ไหมพอจุดตู้ไเมือวานนีก็ตู้เมื่อวันเนาะแมงเ่าแมงตอนนี้การั่งกินเกาอยู่เฮือนคัวเนาะพราพี่น้องน้ำบริสุทธิ์ไปตั้งเพือนมาเนี่ยไงบ่ได้เขาเสนชุงแ่แมงเปินกิ้งอนะเอาเอากระตุกกันะผ้าขาขึ้นไ่น้อง <Okay. S 2> สุกถตรงไหนก็บดีเดนี่ยน็อกทำเป็นแท้ก่งแล้วเนาะ,นนะกินบอ่อนี่ฮะกินบ่อสุกเ่ยก็บอกกินแน่สุกเนี่ยกินได้รีบหลายเนาะราบดิบพี่น้องเอ้ย,ยใครเน่กินลาบรีบเนะาะใครกินลาบรีบกะบหาข้มิ่นแน่ใครบ่กินลานนบรีบกับข้ขมิ่นนานๆขอโทษขออภัยเด้อแม่นแม่ เดนทือกินเนาะต่าลงทนเลยลัมักหมักด็ดแมนอะบออยมมักแซ่บเมนซืเอร์กุงตูุ้ตู้สิทุนปุตูสิทุนกินล่าละมักแมนพอทุนเนาะพอพี่น้องได้กับเมเม่ควันเนาะแมนมนเมนมนบัที่กับ่ได้บอกชื่ออพอกับเมยห็พเมพี่น้องได้หู่นาอนี่ก็ไเล พอทนเนาะอ๋อพอชื่อติ๊แมนแมนแมนแกชื่อขักลีเพ่แซ่บหลายพี่น้องเลยพี่ตุ้ยเห้ยเชะตงว่าแซ่บโคตแบบเนาะจะกลับลูกบุญ้ากินน้อย่เนาะแต่ว่าน้าชื่อติไห้ก็บเกินดิดเดียพี่น้องไอ้บัจินนะเมย์พี่น้องคักดีเนาะ

ครับครับพีเด้อครับครับครับพี่เด็กมันจะสุกไงแมนแบบกินอะไรดกกินกระคั๊กรสเด้อเพ่อเด้อกินนักอ่างพ่อแม่พี่น้องเดลยส่วนส่วนพ่อแม่พี่น้องส่วนลูกส่วนแดดเมากินน้ำกันเนาะแต่เมืมีโอกาสมานั่งเว้านั่งกินข้าวแบบนี้ได้หนิเหตุฉีดเป็นยาซ่บพี่น้องเลยพอเราเห็นเนาะพอาะเราเป็นเจ้ากินเนาะโอแซ่บ chồng nè sang ho chồng mắm mất mắm chồng mắm chồng nè chồng mắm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  chồng rồi bẹp mắm chồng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  đó chồng mắm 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 เราเบิ่งจะพอพันกินข้าวบังขับขึ้นกระแทบเลยนะขับแคบีบ่ังแม่แม่แม่เอาตอนนี้ก็ลูกชายสองคนแม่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 พันบวกินแม่เพิ่นบวกินเนาะแม่เพิ่นอิ่มเนาะแม่เนาะแม่เก่าโอเคแล้วพอไหมน้องคือแท็กตัวปิ๊งกินเนาะมุดมลายแล้วแม่จังไงก็ต้องจาคุณคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะลูกชายคนเดียวแม่แม่แม่กลับไปกลับมาจีได้เนาะพ่อ แม่นาจังเลยก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องไนงะสบายดีสบายดีครับ